ชาวนาเฮ รัฐบาลประกาศพร้อมชาวนาไร่ละ 1,000 บาท กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พบกันคลิปนี้ตรงกับวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้ผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนามาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ บอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ไฟเขียว หลักการโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท รัฐบาลหวังช่วยเกษตรกรอีกยก สั่งกระทรวงการคลังนัดคุยหน่วยงานหาข้อสรุปไม่ให้กระทบภาระงบประมาณระยะยาว วันนี้นะครับ 19 พย ที่ทำเนียบรัฐบาล นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานวันนี้ เห็นชอบหลักการช่วยเหลือเกษตรกร ผ่านโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท โดยที่ประชุมมอบหมายให้กระทรวงการคลัง หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาข้อสรุปต่อไป รัฐบาลนะครับจะดูแลกลุ่มเกษตรกรด้วยการเพิ่มค่าครองชีพ ผ่านการจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งกระทรวงการคลังจะไปประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเดินหน้าโครงการไม่ให้เป็นภาระต่องบประมาณในระยะยาว โดยอาจปรับกรอบรายละเอียดโครงการบางส่วนนายจุลพันธ์ระบุนะครับ สาเหตุสำหรับเหตุผลความจำเป็นของการหยิบยกโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทขึ้นมาอีกครั้งนั้น รัฐบาลเห็นว่ากลุ่มเกษตรกรยังคงเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางอยู่ แม้ว่าในขณะนี้ราคาพืชผลการเกษตรจะปรับตัวดีขึ้น แต่เกษตรกรหลายครอบครัวยังมีภาระหนี้อีกมาก รัฐบาลจึงมีแนวคิดเข้าไปดูแลให้ในระดับที่เหมาะสม อย่างไรก็ตามในการดำเนินโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท เบื้องต้นจะเป็นโครงการที่เข้ามาดูแลเกษตรกรในระยะสั้น ส่วนในรายละเอียดว่าจะดำเนินการอย่างไรนั้น เร็วๆนี้จะประกาศเงื่อนไขออกมาอีกครั้ง ขณะที่ระยะยาว รัฐบาลจะหาทางปรับโครงสร้างการเกษตรทั้งระบบ ให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น ครับ นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ ที่วันนี้นะครับ ก็มีความชัดเจนจากทางรัฐบาลนะครับ ว่าทางรัฐบาลนะครับ จะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา ครัวเรือนละ 20,000 บาท หรือไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ